ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bangkoknoi Book Review กับหนังสือเล่มล่าสุดที่ผมเพิ่งอ่านจบนะครับ พบกับผมมาร์ทเอกภพสิทธิวันธนะครับ วันนี้หนังสือในมือผม เรื่องใกล้บ้านใกล้ใจ ประสบการณ์จัดระบบบริการสุขภาพขององค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่นนะครับ เป็นหนังสือเฉพาะนิดนึงนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็สนใจเรื่อง การ สร้างแนวหน้าสุขภาพนะครับ หรือว่า local health vanguard นะครับ แล้วก็ระบบสุขภาพชุมชนนะเพราะว่านี้เป็น นโยบายอันหนึ่งนะของการ เสริมสร้างสุขภาพ ป้องกันโรค แล้วก็ฟื้นฟูรักษาความเจ็บป่วยใน คนในชุมชนท้องถิ่นนะครับ นะก็ งานด้านหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้ประชาชนรวมทั้งผมเนี่ยมีสุขภาพดีนะครับ ก็คือ ด่านหน้าของการดูแลสุขภาพนี้มีความเข้มแข็งนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดมานานนะครับ แล้วก็ งานของสปสช.นะครับสำนักงาน หลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็เห็นความสำคัญนะครับ เพราะว่า เวลาที่ประชาชนได้รับการส่งเสริมป้องกัน สร้างเสริมสุขภาพที่ดีเนี่ยครับ ก็จะช่วยลดความเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นนะครับ รวมทั้ง ลด งบประมาณนะของชาติด้วยนะครับ รวมทั้งคุณภาพชีวิตที่ดีนะ ความแข็งแรง ของคนในชุมชนนะครับ พอ มีช่วงเวลาเจ็บป่วยน้อย คนมี ความ รอบรู้สุขภาพ แล้วก็ช่วยกันดูแล ความเจ็บป่วยนะครับ รักษาร่างกายให้แข็งแรงเนี่ย ก็เป็นเรื่องดีนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะ ใช้ชีวิต ได้อย่างผาสุกไปนานๆนะครับ มีช่วงเวลาเจ็บป่วยน้อย แต่ว่าถึงเวลาดูแลก็มาดูแลกันได้นะครับ เล่มนี้ผลิตขึ้นมา ทำขึ้นมาตั้งแต่ปี 2549 นะครับ อันนี้ก็ไปได้รับมาจากห้องสมุด100 ปี เสม พริ้งพวงแก้วนะครับ อยู่ที่ อาคาร สมัชชา อาคารสำนักงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาตินะครับ ยืมมานะฮะ ไปแบบว่าดูว่ามีงานอะไรบ้างนะครับ ที่จะ ตอบโจทย์เรื่องนี้ก็ได้เล่มนี้มานะครับ ใกล้บ้านใกล้ใจ เขียนโดยทีมเขียนนะน่าจะเป็นทีมเขียนจากสปสช.นะครับ ผู้เรียบเรียงคือคุณวิลาวัณย์ เอื้อวงศ์กูลนะครับ นะก็ นั่นแหละนะครับ ก็ ไม่ในนี้นะครับก็พูดถึง ระบบสุขภาพขั้นพื้นฐานนะครับหน่วยใกล้บ้านใกล้ใจการทำงานของรพ.สต.และก็องค์กรท้องถิ่น ที่ร่วมมือกันเนี่ยนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็เป็นกรณีตัวอย่างของการจัด บริการสุขภาพนะครับซึ่งก็พูดกันเป็น ท้องถิ่นไปนะครับเป็นอำเภอเป็นรพ.สต.บ้างนะครับ แล้วก็ ผู้บริหารระดับอำเภอนะครับ จุดของการบริการนี่มีหลากหลายนะครับ ไอเดียของหนังสือเล่มนี้ก็คือว่า เนี่ยนะถ้าสาธารณสุขนะครับ ร่วมมือกับองค์กรท้องถิ่น จะเกิดแล้วก็ร่วมกันจัดบริการสุขภาพครับจะเกิดเรื่องราวดีๆมากมายครับ ในเนี้ยก็จะพากันไปดูครับ best practice ในประเด็นด้านต่างๆเกี่ยวกับการบริการสุขภาพนะครับ อย่างเช่นที่ กุดว่านะครับจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอกุจินารายนะครับก็จะมี best case นะครับเรื่องของ หน่วย กู้ภัยหน่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับ1669เนี่ยก็เป็นหน่วยที่แบบว่า ทำงานได้เข้มแข็งนะครับให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ ทำให้คนในชุมชนตรงนั้นเนี่ยครับมีระบบ ฉุกเฉินที่ดีนะครับ ลดอัตราการเสียชีวิตจากการช่วยเหลือที่ล่าช้านะครับเนี่ยก็ อันนี้ก็จะมีทั้งโมเดลของการให้บริการการฝึกอบรมนะครับแล้วก็ โมเดลของการจ่ายค่าตอบแทนนะครับ อันนี้เรื่องหนึ่งนะฮะก็ใน มีหลายที่เหมือนกันนะครับที่ทำเรื่อง หน่วยฉุกเฉินนะครับเพราะว่าลดอัตรา การบาดเจ็บและเสียชีวิตได้เยอะทีเดียวนะครับรวมทั้งการ ให้บริการ พาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลด้วยนะครับบางโรงพยาบาลก็จะ ไปมากขึ้นนะครับนอกเหนือจาก การบริการด้านอุบัติเหตุก็ทำเรื่องของการพาผู้ป่วยไปหาหมอนะครับเพิ่มการเข้าถึง โรงพยาบาลด้วยนะครับ องค์กรท้องถิ่น ส่วนไหนที่ให้บริการจุดนี้ได้นะครับก็จะได้รับเสียงสนับสนุน จาก คนในท้องถิ่นนะครับก็เพิ่มความพึงพอใจนะครับแล้วก็ นะเป็นที่รักนะครับ มีเรื่องของบางชุมชนเนี่ยก็จะทำเรื่องของกองทุนครับแล้วก็ศูนย์สุขภาพชุมชน นะก็คือทำยังไงให้เงินที่มีอยู่เนี่ยครับ สามารถที่จะ สร้างหน่วยบริการที่ตอบโจทย์นะครับคือบางโรงพยาบาลเนี่ยมีปัญหาเรื่องของ โรงพยาบาลจังหวัดที่มีขนาดใหญ่แล้วก็คนแออัดนะครับเขาก็ออกแบบร่วมกับ หน่วยงานท้องถิ่นนะครับให้มีศูนย์สุขภาพ ชุมชนนะช่วยคัดกรองก่อนนะครับแล้วก็ ให้บริการ ตรวจรักษาสุขภาพเบื้องต้นนะครับแล้วก็ช่วยคัดกรองก็ช่วย ลดความแออัดของโรงพยาบาลใหญ่ได้อันนี้เจอที่โรงพยาบาลมหาราชนะครับ มีเรื่องของ การสร้างโรงพยาบาลเองนะตัวอำเภอเนี่ยครับท้องถิ่นนะครับ องค์กร อะไรล่ะอบจ.นะอบท.เนี่ยครับก็ เห็นว่ามันมีความต้องการนะครับในการทำโรงพยาบาลนะบางอบต.นี่บางอบต.ไม่ใช่อบต.นะอบท.ระดับอำเภอนะครับก็ ออกทุนนะครับสร้างโรงพยาบาลเลยนะครับอันนี้ก็ มีอีกโมเดลหนึ่งนะครับก็ทำโรงพยาบาลเลยนะครับ ส่วนอีกบางพื้นที่ครับก็จะทำเรื่องของหน่วยส่งเสริมป้องกันสุขภาพนะครับ ให้ ทำเรื่องแบบ การส่งเสริมป้องกันอย่างจริงจังนะครับก็ดูว่า ในชุมชนนี้ มีความต้องการในการส่งเสริมป้องกันยังไงนะอันนี้ก็จากตัว โรคนะครับที่ สาธารณสุขมีข้อมูลอยู่นะครับก็มาออกแบบกันนะครับ บางพื้นที่ครับ เห็นว่าจำเป็นนะครับที่จะต้องมีหมอ มาประจำรพสต.นะครับก็ทำได้เช่นเดียวกันนะฮะก็ไปจ้างหมอมานะฮะมา round board นะครับเอ้ยไม่ใช่มา round มาประจำนะครับจัดตารางกันมาตรวจเยี่ยม มาตรวจผู้ป่วยนะครับก็ คล้ายๆคลินิกนะครับเช่นอาจจะบอกว่า ในทุกวันพุธนะฮะบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นจะมีหมอมาจากโรงพยาบาลที่น่าเชื่อถือนะครับ มาตรวจโรคนะก็ชวนกันมาครับมาที่โรงพยาบาลรพสต.นี่แหละนะครับ แล้วก็จะได้ตรวจจากหมอนะครับ ถ้ามีโรคที่จะต้องส่งต่อก็จะได้คัดกรองนะครับอันนี้ก็ช่วยลดความแออัดของ โรงพยาบาลขนาดใหญ่แล้วก็ คนในชุมชนก็ได้รับการดูแลเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะอันนี้บางพื้นที่ครับทำเรื่อง telemed นะฮะทำ telemed ตั้งแต่ 2549 แล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะใช้วิทยุ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะอันนี้ก็ออกแบบนะครับตาม อันนี้ในสำหรับพื้นที่ห่างไกลนะครับก็ ติวกันนะครับหมอก็ติว พยาบาลในรพสต.นะครับให้ดูแลผู้ป่วยได้ผ่านโทรศัพท์นี่แหละนะครับ อันนี้เนาะนะครับมีอะไรอีกล่ะมีหลายโมเดลนะครับ มีเรื่องนี้ บางชุมชนครับบางพื้นที่ฮะ ก็บอกว่า สำรวจดูแล้วนะครับน่าจะต้องผลิตพยาบาลมาประจำชุมชนนะครับ เพราะว่าเห็นแนวโน้มว่าจะต้องมีผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยเรื้อรังติดเตียงเยอะนะครับ ก็ทำนี้งานออกทุนนะออกทุนให้กับลูกหลานในพื้นที่ครับ ไปเรียนพยาบาลนะครับแล้วก็ ใครอยากเรียนก็จะส่งเสียให้เรียนจนจบนะเรียนหมอก็ได้นะครับ อบต.ก็จะ แจกทุนนะครับแล้วก็นั่นแหละนะ ก็จะส่งเสริมให้ แพทย์ที่ไปเรียนพยาบาลที่เรียนเนี่ย กลับมา รับใช้บริการเจ้าของทุนนะครับก็คือประชาชนในท้องถิ่นอันนี้ก็เป็นอีกโมเดลหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยหลายพื้นที่นะครับก็พบว่าอย่างนี้ฮะก็คือระบบสุขภาพชุมชนเนี่ย เป็นไปได้มากๆเลยนะครับและทำมาตั้งนานแล้วนะครับ ในหลายๆท้องถิ่นนะครับ จัดบริการได้ทั้งงานฉุกเฉิน งานส่งเสริมป้องกันสุขภาพรวมไปถึงโรงพยาบาล ที่ท้องถิ่นเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ โดยจะต้องร่วมมือกันครับระหว่าง หน่วยทางวิชาการนะครับ หน่วยที่เป็นผู้จ่ายค่าบริการนะครับออกทุน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอบต.อบท.นะครับ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น โดยที่สปสช.ก็จะเป็นผู้ร่วมจ่าย นะฮะเนี่ยสามประสานนี้นะครับน่าจะรวมทั้งการออกแบบ ว่าพื้นที่มีความต้องการอะไรที่แท้จริงนะครับมีทุนที่เป็นเครือข่าย นะฮะที่เป็น ชุมชนอะไรบ้างนะครับ ก็ออกแบบร่วมกันว่าพื้นที่นี้ต้องการอะไรนะครับแล้วก็ระดมทุนกันมานะฮะจะต้อง ในนี้พูดถึงน้อยอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็มีพูดถึงบ้างนะครับก็คือ ผู้นำนะครับที่จะมาช่วยประสานการทำงานทำให้ข้อมูลในพื้นที่เนี่ยมันได้ถูกส่งต่อ ไปยังคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับแล้วก็ออกแบบมาเป็น intervention นะครับเป็นการบริการเป็นการ ให้การดูแลนะครับแล้วก็ระบบที่จะสนับสนุนให้มันมีความยั่งยืนนะฮะบรรจุอยู่ในแผนของ ชุมชนนะครับก็จะเกิดสิ่งที่ดีงามมาดูแล คนในชุมชนได้นะครับ ซึ่งไอเดียนี้ก็ อาจจะตอนนี้อาจจะเกิดเฉพาะบางพื้นที่นะครับ หลายพื้นที่อาจจะยังไม่มีหรือว่ามีก็ ยังไม่ได้เชื่อมร้อยประสานกันนะครับอาจจะต้องใช้ ใครล่ะนะครับที่จะมาเป็นผู้นำประสานงานนะครับแล้วก็ดึงทรัพยากรที่ พอจะมีอยู่ทั้งในส่วนกลางและท้องถิ่นเนี่ยได้มาเจอกันนะครับ รวมทั้งกำลังคน บุคลากรในชุมชนด้วยซึ่งดูแล้วจำเป็นต้องใช้ทั้งวิชาชีพ และอาสาสมัครในชุมชนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอาสาซะมากกว่านะครับเพราะว่า ถึงเวลาการดูแลในชุมชนนี้ต้องใช้ความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการนะครับในการติดตามดูแล ใส่ใจนะครับแล้วก็ เป็นเพื่อนดูแลกันไป ในชุมชนนะครับโดยที่มี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับมีหน่วย มีคนจาก ระบบบริการปฐมภูมินะครับมาช่วยประสานงานชี้เป้าแล้วก็ถอดบทเรียนเสริมศักยภาพนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะแนวนี้นะครับแนวนี้แนวสร้างความร่วมมือมีส่วนร่วม ใช้ใจดูแลกัน ส่งเสริมศักยภาพนะฮะตามความต้องการของคนในพื้นที่แล้วก็ใช้ข้อมูลทางวิชาการนะครับ ก็ เป็นไอเดียนะครับสำหรับท้องถิ่นที่สนใจจัดบริการ การดูแลปฐมภูมิในกลุ่มต่างๆนะครับ นะอาจจะหายากนิดนึงนะครับหนังสือเล่มนี้แต่ว่า ก็ลองดูนะครับใครที่สนใจงานการแพทย์แบบปฐมภูมินะครับระบบสุขภาพชุมชน เล่มนี้ให้ไอเดียนะครับ นะแล้วก็น่าจะเชื่อมั่นครับว่า ระบบสุขภาพชุมชนเป็นไปได้จริงนะครับแล้วก็เป็นไปได้ทั้งที่ ตั้งแต่ปี 49 แล้วนะครับ ก็ชื่นชมกับบทบาทของทั้งสปสช.นะครับองค์กรท้องถิ่นผู้นำต่างๆที่แฝงอยู่ในชุมชนรวมทั้งชาวบ้านนะครับที่ผันตัวลุกขึ้นมาเป็นอาสาสมัครเป็นแนวหน้าสุขภาพช่วยดูแล คุณภาพชีวิตของเพื่อนสมาชิกในชุมชนนะครับ นะเล่มนี้แล้วก็ชัวร์นะครับมีแรงบันดาลใจที่จะทำเรื่องนี้ต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้กับหนังสือเล่มนี้นะครับ พบกันใหม่กับ หนังสือเล่มต่อไปนะที่ผม จะอ่านเล่มต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ลากันไปเท่านี้ กับรายการ Bangkoknoi Book Review ติดตามในทุกช่องทางได้ ทั้งทาง Podbean นะครับ Podcast แล้วก็ YouTube Facebook ช่อง นี้นะครับ Bangkoknoi Book Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ